The law of karma. Remember this in your mind. Avoid the bad, do only good. Purify your mind. When you die, you'll go to heaven. You have to know, and you must know, life's in the cycle of samsara. There is no way to get away under the law, the law of karma.
คุณพ่อลูกเกิดที่จังหวัดลพบุรี คุณปู่และคุณย่าเสียชีวิต ในช่วงที่คุณพ่อยังเป็นเด็กเล็กอยู่มาก ทำให้คุณพ่อต้องไปอาศัยอยู่กับญาติ จนกระทั่งเมื่อเริ่มเป็นหนุ่ม คุณพ่อจึงได้เดินทางมากรุงเทพ เริ่มประกอบธุรกิจค้าไม้ด้วยความขยันขันแข็งของคุณพ่อ และได้ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองสมัยนั้นให้ความช่วยเหลือ คุณพ่อก็ประสบความสำเร็จในธุรกิจมากพอสมควร ต่อมาคุณพ่อก็ได้พบกับคุณแม่แล้วก็ได้แต่งงานกัน มีลูกด้วยกันทั้งหมดสี่คน ลูกเองเป็นลูกสาวคนโต ตัวลูกและน้องๆจึงมีชีวิตในวัยเด็กที่ perfect perfect สะดวกสบายมาก เพราะฐานะของคุณพ่อดีมาก และลูกก็ไม่เคยเข้าใจมาก่อนว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ มันไม่ได้จีรังยั่งยืนอะไร ไม่เคยรู้เลย ว่าชีวิตของเราเนี่ยเดี๋ยวก็มีขึ้น เดี๋ยวก็มีลง และสิ่งที่ไม่คาดคิดมาก่อนก็เกิดขึ้น คุณพ่อถูกหุ้นส่วนของท่าน และคนงานที่ขับรถขนส่งรวมหัวกันโกง เขาทำกันเป็นทีมอยู่เป็นเวลานาน โดยที่คุณพ่อไม่ได้เฉลียวใจเลย คือไว้วางใจมาก มารู้ตัวในภายหลังก็ทราบว่าสถานการณ์ของบริษัททรุดหนักลงแล้ว เราจึงอยู่ในสภาพสิ้นเนื้อประดาตัว มีความยากลำบากกันมาก จากที่เคยที่เป็นครอบครัว perfect ฐานะดีมาก มากลายเป็นครอบครัวยาจก อย่างกระตันหัน จนตั้งตัวไม่ติด โดยปกติคุณพ่อก็มีอุปนิสัยดื่มสุราเป็นประจำอยู่แล้ว เมื่อเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวก็เลยดื่มหนักยิ่งขึ้นไปอีก หลายครั้งเมื่อคุณพ่อเมามาแล้วก็มาระบายกับคุณแม่ ทั้งๆที่ปกติคุณพ่อเป็นคนรักครอบครัวมาก นี่แสดงว่าพอเมาแล้วไม่ปกติ เห็นไหมจ๊ะ ไม่รักครอบครัวเลย บ่อยครั้งที่คุณพ่อนั่งดื่มทั้งคืนเพราะนอนไม่หลับ ช่วงที่เมา คุณแม่จะถูกทำร้ายและถูกด่าเสียเสียหายหายเป็นประจำ ในสุดคุณแม่ก็ตัดสินใจ ขืนอยู่บ้านนี้นี่เราคง แย่แน่กลับไปอยู่กับยายดีกว่า แล้วก็เดินเรื่องเลย ขออย่าขาดจากคุณพ่อ ก็ยิ่งทำให้คุณพ่อเครียดหนักขึ้นไปอีก เลยเลิก เลือกทางเดินที่จะดื่มสุรามากขึ้นไปอีก ต่อมาบ้านก็ถูกเจ้าหนี้ยึดไป พวกเราก็เปรียบเสมือนเจอสภาวะเรือแตก ลูกๆแต่ละคนก็ต้องแยกย้ายกันไปอยู่กับญาติต่างๆคนละทิศคนละทาง ในช่วงที่คุณแม่กลับมาอยู่กับคุณยายนั่นเอง อืม คุณแม่ ได้มาพบดาลิง พบรักใหม่กับคุณพ่อบุญธรรม ซึ่งเกษียณอายุจากกองทหารสื่อสาร ต่างคนต่างเกษียณ คุณพ่อบุญธรรมท่านลำพึง ว่าท่านแอบชอบคุณแม่มานานตั้งแต่สมัยคุณแม่ยังสาวๆ แต่ว่าต่อมาต่างฝ่ายต่างก็ไปมีครอบครัวกัน ภรรยาของคุณพ่อบุญธรรมก็เสียชีวิตไปแล้ว ทั้งสองท่านก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่ง ต่างฝ่ายต่างเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน ในสุดทั้งสองท่านจึงตัดสินใจร่วมอยู่กินกันมา ตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงทุกวันนี้เนี่ย เรากลับมาดูอดีตพระเอก คุณพ่อของลูกอายุมากขึ้น ได้ล้มป่วยด้วยโรคมะเร็งปอดและมะเร็งตับ เป็นโรคที่หามาเองเนี่ย ต่อมาก็เป็นอัมพฤกษ์อีกด้วย อาการก็ทรุดไปเรื่อยๆ คุณพ่อก็ได้มาพักอาศัยอยู่กับน้องสาวคนที่หนึ่งของลูก น้องสาวก็จะพาหลานๆขึ้นไปหาท่านอยู่เป็นประจำ เมื่ออาการหนักมากเข้ามากเข้า คุณพ่อก็พูดไม่ได้ น้องสาวของลูกก็พยายามไปคุยกับท่านบ่อยๆ และในเช้าวันหนึ่งพวกเราก็พบว่าคุณพ่อ เสียชีวิตแล้วอย่างสงบเมื่ออายุได้หกสิบเก้าปี ในปีสองห้าหนึ่งห้า ช่วงที่ธุรกิจของคุณพ่อยังรุ่งเรืองอยู่ ขณะนั้นลูกเรียนอยู่ที่ชั้นมศหนึ่ง เพื่อนคุณแม่ก็ได้แนะนำครูผู้ชายคนหนึ่งมาสอนพิเศษให้พวกเรา อืม และคุณพ่อก็รับไว้ ครูท่านนี้กำลังศึกษาอยู่ที่มหาลัยที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่ง แล้วก็ต้องการทำงานในช่วงที่เรียนหนังสือไปด้วย จึงได้มาสอนพิเศษแก่พวกเราทั้งสี่คนพี่น้อง ตั้งแต่น้องคนสุดท้องที่เรียนปสอง จนถึงตัวลูกซึ่งเรียนมศหนึ่ง สอน ในหลายๆวิชาที่เห็นว่าเรายังเรียนได้ไม่ดีหรือไม่เข้าใจ ติวเป็นพิเศษ จนทำให้เราเกิดความสนิทสนมกับครูมาก คุณพ่อแม่ก็รักท่านเหมือนลูกชายคนโตเช่นกัน คืนวันหนึ่งครูที่ครูมาพักอยู่กับพวกเรา ได้สอนการทำสมาธิ <laughs> ให้พวกเราสี่คนพี่น้อง สุดยอดครูเลยเนี่ย ว่าแล้วก็สอนให้พวกเราสี่คนพี่น้อง นึกถึงองค์พระ หรือดวงแก้วที่กลางกาย พอการภาวนาสัมมาอรหัง และในครั้งแรกของการนั่งสมาธินั่นเอง ลูกก็มีประสบการณ์เห็นองค์พระใสๆที่กลางท้องแล้วทั้งๆที่ลูกไม่เคยนั่งสมาธิมาก่อนเลย นี่ เธอเริ่มต้นเดินทางแล้วชีวิตเธอเริ่มต้นแล้ว ที่จะเดินทางไปสู่จุดหมายปลายทาง จากวันนั้นเป็นต้นมาลูกก็ได้นั่งสมาธิอยู่เสมอจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ ในปลายปีที่ครูเพิ่งเริ่มมาสอนเราคุณพ่อแม่ของครูก็เสียชีวิตจากอุบัติเหตุพร้อมกัน พวกเราและคุณพ่อแม่ก็สงสารมากในใจกายครูได้เดินทางไปบ้านเกิด และช่วยเหลือเรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆเพื่อไปจัดงานศพ สำหรับคุณครูหรือที่พวกเรานับถือว่าเป็นพี่ชายบุญธรรม เมื่อเรียนจบมหาลัยแล้วก็ทำงานในประเทศไทยอยู่ประมาณสี่ปี แล้วก็ไปเรียนต่อที่ต่างประเทศ ในช่วงแรกพวกเราก็ได้รับข่าวคราวอยู่บ้าง แต่ต่อมาพวกเราก็ไม่ได้ข่าวคราวอีกเลยเป็นเวลาสิบกว่าปีทีเดียว เพราะเราก็ย้ายที่อยู่ ท่านก็ย้ายที่อยู่ คุณแม่และพวกเราก็พยายามสืบหา แต่ก็ไม่ได้มีวี่แววอะไรเลยจนบางทีเราก็คิดว่าท่านอาจจะเสียชีวิตแล้ว ต่อมาประมาณปีสี่สอง จู่ๆพี่ชายบุญธรรมก็กลิ้งกลางมาหาน้องสาวของลูก โดยเบอร์โทรที่ท่านค้นได้มาจากอินเทอร์เน็ต โดยชื่อของลูก ท่านบอกในตอนนั้นว่าท่านอยู่ที่ต่างประเทศ และก็ได้บวชเป็นพระมาหลายปีแล้ว และกำลังทำงานเผยแผ่พระพระอาพระพุทธศาสนา อยู่ที่ประเทศนั้น พวกเรารวมทั้งคุณแม่ดีใจกันมาก ต่อมาก็ได้พบท่านที่ประเทศไทยเมื่อคราวที่ท่านกลับมาเมืองไทย ครั้งแรกที่พระพี่ชายพาลูกมาที่วัดพระธรรมกาย ท่านพาพวกเรามาที่มหาธรรมกายเจดีย์ แล้วก็พาไปที่บ้านยายให้พวกเรากราบร่างคุณยายอาจารย์ ช่วงที่ยังมีการสวดพระอภิธรรมถวายท่านอยู่ พระพี่ชายท่านได้แจ้งข่าวการทำบุญกับพระสามหมื่นวัดวัดละบาทในตอนนั้น ลูกนั้นอยากจะทำบุญมาก แต่เป็นช่วงที่สถานการณ์การเงินกำลังย่ำแย่อย่างมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลามีเงินรีบทำซะ เพราะสถานการณ์นั้นจะมาถึงเราเมื่อไหร่เราไม่ทราบ นะจ๊ะ แต่ลูกก็มีเงินเข้ามาในธุรกิจช่วงนั้นเวลานั้น สามหมื่น บาทพอดี ยังไม่ได้หักต้นทุน ลูกก็เลยตัดใจนำเงินทั้งหมดนั้น ไปทำบุญที่วัดในคืนนั้นด้วยความปลื้มปิติใจมาก หลังจากนั้นธุรกิจการค้าของลูกและสถานการณ์การเงินของลูกก็เริ่มดีขึ้น ไม่จะบุญบันดาล สามปีผ่านไปก็ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงชีวิตของลูกและครอบครัวอย่างมากมายมหัศจรรย์ มิราเคิล ลูกหมดหนี้สิน ธุรกิจการค้าอัญมณีของลูกก็มีคนให้การสนับสนุน แล้วก็มีกำลังทรัพย์ทำบุญได้ต่อเนื่องมากขึ้นเรื่อยๆโดยไม่เสียดาย ลูกเองก็ตั้งใจที่จะสร้างทานบารมีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป เราได้เห็นอานิสงส์แห่งบุญด้วยตัวเองแล้ว น้องสาวคนที่หนึ่งไม่ได้แต่งงานมีครอบครัวแล้ว ธุรกิจการค้าของเขาก็เจริญรุ่งเรือง จนสามารถสร้างฐานะได้ดีมาก ปัจจุบันขยายกิจการไปถึงสามสาขาแล้ว ทุกสาขาก็ มีกิจการดีหมด แต่ก็ยังไม่ค่อยจะเข้าใจพระธรรมกาย ต่อมาเขาได้ส่งลูกชายเขาไปเรียนต่อที่ต่างประเทศและก็ได้ไปอยู่ใกล้ชิดกับพระหลวงลุง คือพระพิชาบุญธรรมของลูก ทำให้ได้เรียนรู้ธรรมะต่างๆและก็ได้ถ่ายทอดธรรมะต่างๆที่ได้เรียนรู้ให้คุณแม่และคุณพ่อของเขาฟังทางโทรศัพท์อยู่เนืองๆทำให้น้องสาวและน้องเขยของลูกเริ่มเข้าใจว่าพระธรรมกายมากขึ้น และก็ได้ตัดสินใจติดจานดาวธรรมที่บ้านเรียบร้อยแล้ว ได้เป็นนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาผ่านทางจานดาวธรรมด้วยค่ะ น้องชายของลูกตอนเป็นเด็กต้องย้ายโรงเรียน เจ็ดแปด ครั้ง เพราะไม่ค่อยจะสนใจเรียนหนังสือ ก็ดีเหมือนกันจะได้มีเพื่อนเยอะ บางครั้งพี่ชายบุญธรรมและคุณพ่อต้องไปตามตัวมาจากเพื่อนที่เกเร นอกจากนี้น้องคนนี้ยังชอบฆ่าสัตว์มากโดยเฉพาะปลา ไม่ว่าจะเป็นการตกปลาหรือเอาไม้ตีปลา ก็นั่งรอได้เป็นวันๆมาเลิกอย่างถาวรได้ก็ตอนที่มีครอบครัว และภรรยาท้อง เพราะกลัวลูกออกมา จะเหมือนปลา ไม่สมประกอบ ธรรมดาก็ไม่ค่อยจะได้มาวัดพระธรรมกาย แต่ตัวไม่มาแต่ฝากตังมา ร่วมบุญกับลูกเสมอเสมอ น้องสาวคนเล็กของลูกเธอมีโรคประจำตัวต่างๆมาก เช่นกระดูกคอเสื่อม กระดูกสันหลังคด กระดูกสันหลังข้อที่ห้าแยก เป็นภูมิแพ้อากาศ เป็นไมเกรน ยังไม่จบ เยื่อหุ้มตาดำข้างซ้ายอักเสบ ผ่าตัดถึงสองครั้ง เธอได้มาร่วมบุญกับทางวัดครั้งแรกเมื่อคราวที่มีการหล่อพระประธานอาคารหกสิบปี เธอก็ดีใจและประทับใจกับงานของทางวัดมาก ที่เธอชอบมากที่สุดก็คือ ตอนที่ ตอนที่พระเดชคุณหลวงพ่อให้พรยาวๆครับ ไม่เคยได้ยินพระที่วัดไหนให้พรได้ ยาวขนาดนี้ คำถามคุณพ่อมีบุญอะไรในการประกอบธุรกิจจึงได้ผู้ใหญ่ในบ้านเมืองให้การสนับสนุน จนประสบความสำเร็จในธุรกิจ แต่คุณพ่อมีวิบากกรรมอย่างไรจึงโดนเพื่อนโกงจนหมดตัว วิบากกรรมใดคุณพ่อจึงเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็ง ท่านมีชีวิตหลังความตายเป็นอย่างไรบ้างคะ ตอนนี้อยู่ที่ภพภูมิไหน ลูกและครอบครัวตั้งใจอุทิศบุญไปให้คุณพ่ออยู่เสมอ ท่านได้รับไหมคะ ควรจะทำบุญอะไรในช่วงนี้จึงจะช่วยท่านได้ดีที่สุดคะ คุณแม่มีบุพกรรมอะไรชีวิตจึงสบายในช่วงต้น แต่ต้องมาชีวิตมีชีวิตที่ลำบากเพราะธุรกิจการค้าที่มีปัญหาของคุณพ่อ ทำให้ฐานะครอบครัวยากจนลง คุณแม่เคยมีบุพกรรมร่วมกันมากับคุณพ่อบุญธรรมอย่างไรคะ ชาตินี้จึงได้มาอยู่กินกันในภายหลังเกษียณ ทั้งนั้นที่คุณพ่อบุญธรรมท่านก็แอบรักคุณแม่มานานแล้ว คุณพ่อบุญธรรมมีวิบากกรรมอะไรจึงเป็นโรคเบาหวาน จะแก้ไขวิบากกรรมให้ลดลงไปมากๆหรือหายได้อย่างไรคะ พระพิชาและครอบครัวของเรามีความเกี่ยวข้องกันอย่างไรในอดีตจึงได้สนิทสนมรักใคร่เหมือนคนในครอบครัวเดียวกันคะ โยมพ่อโยมแม่ของพระพิชามีวิบากกรรมอะไรจึงเสียชีวิตพร้อมกันจากอุบัติเหตุ ท่านทั้งสองมีชีวิตหลังความตายอย่างไรคะ พระพิชาทำบุญอุทิศไปให้เป็นประจำ ท่านได้รับกันไหมคะ แล้วก็พระพิชายท่านมีวิบากกรรมอะไรจึงมากำพร้าบิดามารดาตั้งแต่ตอนนั้นคะ น้องสาวคนที่หนึ่งและสามีของเขามีบุพกรรมอย่างไรคะ ธุรกิจการค้าเขาจึงเจริญเอาเจริญเอา รุ่งเรืองมากมีหลายสาขา เขาควรจะทำอย่างไรจึงจะสามารถรักษาสถานภาพดังกล่าว และทำให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปคะ ลูกชายน้องสาวคนที่หนึ่งเขาสร้างบารมีกันมาอย่างไร จึงได้เกิดในครอบครัวที่มีฐานะดี และได้ไปอยู่กับพระพี่ชายบุญธรรมของลูก จึงได้เป็นกัลยาณมิตรให้พ่อแม่เขาได้มาวัดพระธรรมกาย เขามีมีบุญบวชในอดีตมามากน้อยอย่างไรคะ ทำไมน้องชายของลูกจะมีชีวิตเกเรในวัยเด็กอยู่ช่วงหนึ่ง แต่ต่อมาก็ได้ปรับปรุงตนเองขึ้นมาได้มากเขาจะแก้ไขวิบากกรรมตกปลาฆ่าสัตว์ตอนเด็กๆได้อย่างไร ในอดีตเขามีกรรมปาณาติบาตมากไหมคะ ทำไมน้องสาวคนเล็กของลูกทั้งนั้นที่เขาได้เรียนสูงมากกว่าใครๆ แต่มีชีวิตครอบครัวการเงินที่ยังไม่ลงตัวคะ ในพุทธันดรที่แล้วลูกและพ่อแม่พี่น้องทุกคนรวมทั้งพระพี่ชาย ได้มาสร้างบารมีกับหมู่คณะไหมคะ มาทำหน้าที่อะไรกันคะ พระพี่ชายได้บวชไหมคะ ในพุทธันดรที่แล้วมีการมาสร้างบารมีถึงสองรอบ มีใครในครอบครัวพวกเรารวมทั้งพระพี่ชาย ได้สร้างบารมีทั้งสองรอบบ้างคะ เข้าใจถาม หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา
หาวหนึ่งที
แล้วก็นำมาไล่ฟังเป็นนิยายปารัมปรากันจ้า คุณพ่อประกอบธุรกิจ ได้ผู้ใหญ่ทางบ้านเมืองสนับสนุนเพราะ ในอดีต พ่อได้เคยสร้างทานบารมีมาในช่วงต้นของชีวิต โดยเฉพาะการสงเคราะห์โลก บุญนี้จึงมาส่งผลจ้ะ ต่อมาโดนเพื่อนโกงจนหมดตัวเพราะ เมื่อทำบุญตอนก่อนทำและกำลังทำบุญมักจะปลื้มปิติ แต่มาเสียดายในภายหลัง ว่ารู้งี้ไม่น่าทำเลย จึงได้ผลกรรมที่เคยไปโกงหุ้นส่วนอีกชาติหนึ่ง ตามมาทัน จึงทำให้โดนโกงคล้ายๆตัวเองไปโกงเข้ามา คุณพ่อเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งเพราะกรรมในปัจจุบันที่ดื่มเหล้าสูบบุหรี่เป็นหลัก รวมกรรมปาณาติบาตที่ฆ่าสัตว์ทำอาหาร และฆ่าสัตว์เล็กสัตว์น้อยในอดีตที่ต่างกรรมต่างวาระหลายๆครั้งมารวมส่งผลจ้ะ ตายแล้วด้วยจิตที่เศร้าหมองอย่างมากจึงดำดิ่งไปสู่มหานรกขุมห้าทันที ด้วยกรรมดื่มสุราสูบบุหรี่ กำลังโดนนายนิรยบาลกรอกน้ำกรดสีดำร้อนแรงอยู่ ด้วยความทุกข์ทรมานมาก ไม่อาจจะรับบุญได้ แต่บุญที่อุทิศไปได้ไปคอยอยู่ที่ยมโลก เมื่อท่านพ้นกรรมจากมหานรกเมื่อไหร่นั่นแหละ จึงจะได้รับจ้า ต้องทำบุญทุกบุญอุทิศไปให้ท่านบ่อยๆบุญนี้ก็จะได้ไปรออยู่ที่ยมโลกจ้าไปรอตรงนั้นแหละ คุณแม่ชีวิตช่วงต้นสบายแต่มาลำบากในบั้นปลายด้วยธุรกิจที่มีปัญหาของคุณพ่อเพราะ ในอดีตคุณแม่ชอบทำบุญตามอารมณ์ แล้วก็ไม่ค่อยตรึกระลึกนึกถึงบุญที่ตัวเองทำเอาไว้ จึงทำให้กรรมตระหนี่ในชาติอื่นได้ช่องส่งผลในช่วงทางของชีวิตจนทำให้มีชีวิตลำบากยากจนลงจ้ะ ทำบุญแล้วต้องระลึกนึกถึงนะ ตามระลึกนึกถึง คุณแม่กับคุณพ่อบุญธรรมมีบุพกรรมร่วมกันคือ ในอดีตก็ได้เคยเป็นสามีภรรยากัน แต่ก็ชอบงอนกัน เมื่อยามงอนต่างก็ตัดพ้อต่อว่า ประชาติต่อไปอย่าได้มาเป็นสามีภรรยากันอีกเลย แต่พอหายโกรธก็มาทำบุญร่วมกันอีก ก็อย่างเงี้ย โดยบุพกรรมนี้ยังทำให้ได้มาอยู่ร่วมกันในภายหลัง ทั้งนั้นที่คุณพ่อบุญธรรมแอบรักคุณแม่มาตั้งแต่ก่อนแต่งงานกันจ้ะ มันรู้สึกเหมือนมีโคตรเพชรมาอุดปาก พูดไม่ออก บอกไม่ถูก คุณพ่อบุญธรรมเป็นโรคเบาหวานเพราะกรรมฆ่าสัตว์ทำอาหารในอดีตได้มาส่งผลจ้ะ จะแก้ไขก็ต้องทำบุญทุกบุญทั้งทานศีลภาวนา ปล่อยสัตว์ปล่อยปลา ทำจิตให้ผ่องใสด้วยการปฏิบัติธรรมให้เห็นองค์พระและทำตามคำแนะนำของแพทย์ก็จะทำให้หนักเป็นเบาจ้ะ พระพี่ชายและครอบครัวของลูกติดสนิทสนมรักใคร่กันเหมือนครอบครัวเดียวกันเพราะ ทั้งอดีตและปัจจุบันได้เคยเกื้อกูลกันมาโดยเป็นญาติกัน และในอดีตเมื่อพุทธันดรที่ผ่านมาก็เคยเป็นพระอาจารย์ที่แนะนำธรรมะให้กับครอบครัวของลูกจ้ะ โยมพ่อโยมแม่ของพระพี่ชายประสบอุบัติเหตุจนเสียชีวิตพร้อมกันเพราะ ในอดีตได้เกิดในสังคมเกษตรกรรม ได้เป็นสามีภรรยากัน ได้ร่วมกันฆ่าสัตว์ใหญ่เช่นวัวควายเป็นต้น วิบากกรรมนี้มาส่งผลจ้ะ ตายแล้วก็ได้ไปเกิดใหม่เป็นมนุษย์ด้วยกันทั้งคู่แล้ว จึงไม่อาจจะรับบุญได้ เป็นกรรมส่วนตัวของพ่อแม่ไม่ได้เกี่ยวกับพระพี่ชายที่กำพร้าจ้ะ คือแปลว่ากรรมส่วนตัวท่านทำมาพลากท่านไปก่อน เราจึงบอกมีพ่อบอกมีแม่ น้องสาวคนที่หนึ่งและสามีประสบความสำเร็จในธุรกิจการค้าเจริญรุ่งเรือง จะมีหลายสาขาเพราะในอดีต ได้เป็นสามีภรรยากัน ได้ทำทานไว้ในพระพุทธศาสนาพอสมควร บุญนี้ตามมาส่งผลจ้ะ หากต้องการรักษาสถานภาพความเจริญรุ่งเรืองนี้ต่อไป จะต้องสร้างบุญปัจจุบันต่อไปให้มากๆ เพราะบุญเก่าที่ใช้ไปมันก็หมดไป ต้องสั่งสมบุญใหม่ไป เรื่อยๆจ้ะ ลูกชายน้องสาวคนที่หนึ่งได้เกิดในครอบครัวที่มีฐานะดี แล้วก็ได้ไปอยู่กับพระพี่ชายบุญธรรมของลูกจนได้เป็นกัลยาณมิตรให้กับพ่อแม่ของเขาจนเข้าวัดพระธรรมกายเพราะ เขาสร้างทานบารมีมาอย่างดีในอดีต และพระพี่ชายบุญธรรมท่านก็ได้เป็นกัลยาณมิตรให้เมื่อพุทธันดรที่ผ่านมาจ้ะ เขามีบุญบวชช่วงสั้นก็มีช่วงยาวก็มี บวชตลอดชีวิตก็มีแต่ผังยังไม่หนาแน่นจ้ะ น้องชายของลูกมีชีวิตเกเรในช่วงวัยเด็กอยู่ช่วงหนึ่ง แต่ต่อมาได้ปรับปรุงตนเองขึ้นมามากเพราะ ในอดีตได้มีกรรมคบคนพาลอยู่ช่วงหนึ่งมาส่งผลให้มีเชื้อพาลเกเร ต่อมาปรับปรุงตัวขึ้นเพราะบุญที่เคยคบบัณฑิต เคยกตัญญูต่อบิดามารดาจึงทำให้สอนตัวเองและคิดได้จ้ะ จะแก้ไขวิบากกรรมตอนเด็กก็ต้องให้สั่งสมบุญทุกบุญทั้งทานศีลภาวนา และปล่อยสัตว์ปล่อยปลาเป็นอาจิน แล้วก็อุทิศบุญกุศลไปยังสัตว์ที่เคยไปเบียดเบียนไว้ทั้งในอดีตและปัจจุบันจ้ะ น้องสาวคนเล็กของลูกได้เรียนสูงมากกว่าใครๆ แต่มีชีวิตครอบครัวและการเงินไม่ลงตัวเพราะ มีบุญเรื่องการศึกษามาในอดีตจึงทำให้เรียนสูง แต่ขาดบุญเรื่องทานบารมี และมีเศษกรรมกาเมเข้าแทรกด้วย วิบากกรรมดังกล่าวมาส่งผลจ้ะ มีปัญหาเรื่องสุขภาพมากเช่นกระดูกคอเสื่อม กระดูกสันหลังคดและกระดูกสันหลังข้อที่ห้าแยก เป็นภูมิแพ้อากาศไมเกรนเยื่อหุ้มตาข้างซ้าย อักเสบต้องผ่าตัดถึงสองครั้ง เพราะกรรมาณาติบาตและชอบทรมานสัตว์เช่นทุบเฆี่ยนตี ทั้งสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่มาส่งผล ให้เป็นโรคภัยไข้เจ็บต่างๆดังกล่าวจ้า ในพุทธันดรผ่านมาตัวลูกคุณแม่พี่น้องทุกคนยกเว้นคุณพ่อ ได้มาสร้างบารมีกับหมู่คณะโดยเป็นกองเสบียงจ้า ส่วนพระพิชาบุญธรรมได้เป็นทหารพระราชาองค์ที่ออกบวช ได้ออกบวชตามพระราชาจนตลอดชีวิต มีหน้าที่เผยแผ่ มีผลการปฏิบัติธรรมได้เข้าถึงพระธรรมกายภายใน กลับดุสิตบุรีวงบุญวิเศษได้ อีกทั้งได้ลงมาทั้งสองรอบจ้ะ พุทธันดรที่ผ่านมาลูกชายของน้องสาวคนที่หนึ่งได้ลงมาสองรอบจ้ะ นอกนั้นไม่ใช่ ชาตินี้มาเจอกันแล้วก็ให้ตั้งใจสร้างบารมีให้เต็มที่ในทุกบุญ และอธิษฐานจิตตามติดไปดุสิตบุรีวงบุญวิเศษ เขตบรมโพธิสัตว์จะได้พลัดกันเลยจ้า
No one escapes the law of karma. Belief in cause and effect means belief in the law of karma.